สวัสดีครับ ก็ห่างหายไปนานนะครับ ผมเกิดอุบัติเหตุไหปลาร้าหักเนาะ แล้วก็ต้องรักษาตัวอยู่นานพอสมควรนะครับ ก็หวังว่าคงจะยังจำกันได้นะ คราวนี้พอดีว่า Lightroom เนี่ยเขาเพิ่งอัปเดตล่าสุด อัปเดตใหญ่ประจำเดือนเมษาปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็มีเรื่องใหญ่ซึ่งทุกคนน่าจะชอบนะครับ ก็คือเรื่องของ เอ ไอ Denoise คือการใช้ เอ ไอ เนี่ยมาลด noise ให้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 ดีนะครับ ก็เลยอยากจะพูดถึงเรื่องนี้สักนิดนึง โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ เข้ามาที่ Lightroom เนาะ นี่ Lightroom นะครับ ผมลองเข้ามาที่ Metadata นะครับ อยากหาไฟล์ที่มันเป็น ไอ เอส โอ เยอะๆนะครับ ผมก็ลองเปลี่ยนตัวตัวนี้มาเป็นเนี่ย Metadata นะครับ เปลี่ยนตรงนี้จากไฟล์ type เป็น ไอ เอส โอ Speed โอเค แล้วก็เนี่ยครับ ก็จะเห็นว่ามี ไอ เอส โอ พวกนี้ก็จะมี หนึ่งร้อยหกเนี่ยครับ หนึ่งร้อยหกสิบ สองร้อย หกพันสี่ร้อย สองพันแปด นะครับ หมื่นหกพัน อันนี้แสนสองพันสี่ร้อยเลยนะครับ ก็ลองดูนะครับ ซึ่งมา มาดูกันนะครับ ก็ผมขอเลือกเอาแสนสองพันสี่ร้อยถึงหกพันสี่ร้อยแล้วกัน เลือกแบบนี้นะครับ กดชี้แล้วเลือกแบบนี้ มันก็จะเลือก ไอ เอส โอ มาแบบนี้ให้เราได้เนาะ โอเค มันก็จะมีนะครับ เราเข้าไปเลือกดูได้นะครับ ตัวเนี้ย ไอ เอส โอ หมื่นสองพันแปด นะครับ อันนี้ หมื่นหกพัน อันนี้ หกพันสี่ร้อย อันนี้แสนเลยครับ แสน แสนเลยครับ อันนี้ หกพันสี่ร้อย โอเค ก็จะมีทั้งกล้องโซนี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกล้องตัวอื่นนะครับ โอเค เข้ามาดูกันนะครับ เอาตัวไหนดีก่อน เอาเป็น เอาเป็นตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เอาเป็นตัว หกพันสี่ร้อย ก่อน ปุ๊บ อ่ะ นี่ครับ หกพันสี่ร้อย ตอนนี้มีสองกล้องนะครับ ผมลองเข้าไปดู ซูมเข้าไปดูเนี่ยครับ เนี่ย หกพันสี่ร้อย ของกล้องตัวนี้เป็นกล้องตัวอะไรล่ะ อ่า จำไม่ได้แล้วนะครับ โอเค นี่นะครับ ก็จะเห็นว่ามันมี noise มีอะไรก็พอสมควรนะครับ รูปนี้ถ่ายมานานละ เป็นกล้องรุ่นเก่าเทคโนโลยีเก่าเนาะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อะนะครับ ก็เก่าพอสมควรนะครับ หกพันสี่ร้อย นี่ก็ได้เรื่องละ โอเค เข้าไปที่ develop เนาะ นะครับ ตัวเนี้ย ตัว detail เนี่ยนะครับ มันมีปุ่มใหม่ขึ้นมาของ noise reduction คือเรียกว่า Denoise ใช้ เอ ไอ ทำนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะใช้ใช้ตัวเก่า มันเขาเขาซ่อนไว้ตรงนี้นะครับ กดฝปุ่มสามเหลี่ยมตรงนี้ปึ๊ก ตัวเก่าอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ปิดไป ลองใช้ Denoise ตัวนี้นะครับ นี่ครับ แบบนี้เนาะ แล้วเราก็กด Denoise ได้เลยครับ จึงมันจะไปเปิดหน้าต่าง Denoise ขึ้นมา หน้าต่างนี้จะเป็นหน้าต่างเดียวกับ Enhance Image นะครับ แต่ว่าก็ ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับแล้วเราก็ทำได้ทีละเรื่อง จะขยาย Super Resolution หรืออะไรเนี่ย ก็ทำได้ แต่ก็จะทำ Denoise ไม่ได้ ต้องทำทีละเรื่องไปเนาะ ปกติ default จะอยู่ที่ ห้าสิบ ครับ trick trick ก็คือให้มัน render จนเสร็จก่อน เนี่ยครับ ให้มัน render จนเสร็จก่อน แล้วเราจะปรับอะไรก็ได้แค่ไหน แล้วอยากเห็นตรงไหนนะครับ ให้กดตัวนี้ ตัวเนี้ย แล้วเราก็ไปเลือกดูนะครับ ว่าอยากเห็น noise ตรงไหน เนี่ย เนี่ยครับ เลือกดูได้ว่าอยากเห็น noise ตรงไหน เช็คดูนะครับ ปุ๊บ เนี่ย อันนี้คือมันลดให้แล้วนะ มันลดให้แล้วนะครับ เนี่ย ว่าตัวนี้ลดให้เท่านี้เป็นเป็นแบบนี้เลยนะ เนี่ยครับ จากไม่ได้ลด มันกลายเป็นลดอย่างนี้เนาะ โอเค เราก็ลองเลื่อนเอาครับ เลื่อนได้ครับ จากตรงเนี้ย เลื่อนให้เห็นจะๆเลย ว่าจากไม่ลด ลดมาก ลดน้อย ก็เลือกเอาตามที่เราต้องการ แล้วเราก็กด enhance อย่างตัวเนี้ย ผมบอกว่าเออ ตัวนี้ก็โอเคนะ ลองดูท้องฟ้าสิ ท้องฟ้าก็ได้ประมาณหนึ่ง อยากให้เรามันเนียนแค่ไหนก็อยู่ที่เรานะครับ default อยู่ที่ ห้าสิบ ลองทำห้าสิบดูแล้วกัน ปุ๊บ ก็กด มันจะไปตรงนี้ครับ มันจะไปค่อยๆคำนวณ แล้วสร้าง raw file ดี เอ็น จี ขึ้นมาอีกอันหนึ่ง เป็นอีกไฟล์หนึ่งให้เรา คือไม่ได้ทำกับรูปเดิม แล้วก็ไม่ออกมาเป็น JPEG ไม่ได้ออกมาเป็นอะไรนะครับ เป็น raw file ให้เราแต่งต่อได้ แต่งได้ แต่งได้เลยนะครับ แต่งปรับแต่งอะไรต่อได้ คือสะดวกนะครับ ทำแล้วก็จะมีข้อเสียอย่างเดียวคือเปลืองพื้นที่ raw file มากขึ้นอีกอีกอันหนึ่งเท่านั้นนะครับ เท่านั้นเลยเนาะเห็นไหม มันก็จะใช้เวลานิดนึงนะครับเนี่ย พอมันทำเสร็จเนี่ยครับ คลิปคลิปเลยเห็นนะ แล้ว เอ ไอ พอมันใช้นะครับ มันไม่ใช่แค่ทำให้ soft อย่างเดียว ไอ้ตรงไหนที่มันควรคม มันก็พยายามทำคมให้นะครับเนี่ย อย่างตัวเนี้ยผมขอลองเทียบดูกับกับรูปเดิมนะครับ รูปนี้ผมลองกด C compare ปุ๊บนะครับ เนี่ย อันนี้คือรูปต้นฉบับเห็นไหมอันนี้คือรูปลด noise แล้ว เห็นไหมครับ คือมันก็คมแล้วอ่ะ ไม่ใช่ว่าทำ soft อย่างเดียวโง่ๆไม่ใช่นะครับ ตรงไหนซึ่งมันควรจะคมมันก็ใส่คมให้นะครับ ดีทง detail ยังอยู่ประมาณหนึ่ง แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะไปทำเพิ่ม เราก็จะไป sharp เพิ่มแต่อะไรก็ไปทำได้นะครับทำได้ใส่ detail ใส่อะไรเพิ่มเนี่ยครับ เราสามารถทำได้เพิ่ม อย่างเงี้ย แบบนี้เลยเนี่ยครับอ๋อมีของใหม่นะครับแทนที่จะเป็นสวิตช์มันทำเป็นปิดเปิดตาแล้วเนี่ย คือผมว่าดีดีนะครับ สามารถจะใช้แทนสวิตช์ได้แล้วเข้าใจง่ายกว่านะครับ เนี่ยครับถ้าเกิดปิดไปคุณจะเห็นว่ามันจะเป็นสวิตช์แทนหมดละ เป็นสวิตช์เป็นเป็นลูกตาแทนหมดนะครับ แล้วอะไรที่มีการทำมันก็จะมีเลนส์เนี่ยจะมีตัวนี้ขึ้นมาเห็นไหม มีการแก้เลนส์มีการทำ detail นี่นะครับ Denoise มันจะขึ้นอะไรที่เราไม่ได้แก้ มันก็จะไม่ขึ้นนะครับจะเทาๆเจ๋งดีนะครับ โอเค มาดูรูปอื่นนะครับ แบบนี้เราก็มาดูเอาเอาเจ๋งๆเลยเนาะเอาเป็นตัว ไอ เอส โอ เป็นแสนนี่นะครับ ตัวเนี้ย ไอ เอส โอ เป็นแสนนะ Sony เป็นกล้องรุ่นใหม่กว่านะครับ แต่ ไอ เอส โอ เนี่ยแสนกว่าเลย แสดงว่าตรงนี้แสงน้อยมากเนาะ เนี่ยจะเห็นว่า ไฟล์นี่ดูไม่จืดเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยพอเป็น ไอ เอส โอ เป็นแสนเนี่ยคือเราต้องการต้องการได้ภาพละ คุณภาพก็ต้องยอมชดเชยไป แต่ตอนนี้พอเรามีเทคโนโลยีใหม่เนาะเข้าไปที่ develop module นะครับ เนี่ยเราก็ปรับแต่งไปครับ ปรับแต่งอะไรต่ออะไรไปเรื่อยๆเปื่อยๆเนาะลองปรับแต่งดูก็ได้เนี่ยจิ้มไปอย่างนี้อย่างงู้นนะแก้สีแก้อะไรเสร็จนะครับ เนี่ยลองดู ทำได้แค่ไหนยังไง อยากให้ warm อีกนิดนึงไหมหรืออะไรก็ว่าไปนะครับ ปรับ contrast ปรับอะไรก็ก็ทำแบบปกตินะครับ แต่ตรงเนี้ย detail เนี่ยเราก็มา denoise เอา กด denoise เนี่ยครับปึ๊บ อย่างเหมือนเดิมครับ ให้มันโหลด อันนี้จะช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าไฟล์ใหญ่จัด ไฟล์อันนี้ประมาณ สี่สิบ ล้านพิกเซลนะสี่สิบ กว่าล้านนะครับ Sony เอ เจ็ด อาร์ ทรี เนี่ย เนี่ยครับ อย่างที่บอกครับ trick ก็คือให้มันทำงานให้เสร็จก่อน เนี่ยครับ มันก็จะเห็นว่า เฮ้ย พอ ไอ เอส โอ เป็นแสนเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เอาไม่อยู่ละ นะครับ ผมลอง จิ้มไปตรงนี้ ไปตรงพวงมาลัยเนี่ย เห็นไหมครับ แบบนี้เอาไม่อยู่ละ ผมลองเอาไปสักแปดสิบ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ผมว่าโอเคนะ เพราะไอ้ซูมตรงเนี้ยมันซูมเกินเหตุนะครับ มันซูมเกิน เกินร้อยเปอร์เซ็นต์อีกก็จะสามสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เนี่ยโอเค ผมว่าลองเปลี่ยนที่อีกทีสิดูตรงที่มัน มืดๆเป็นยังไง มันก็จะเห็นนิดนึงเนาะ ขึ้นไปสักหน่อย โอเค มันก็บอกว่าประมาณว่าจะใช้เวลาประมาณสองนาที ซึ่งไม่น่าถึงอันนี้อยู่ที่ความแรงของเครื่องเนาะ ความแรงของคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ทำ stack คือให้มันเกาะอยู่กับไฟล์ต้นฉบับ อยู่ใน stack เหมือนสไลด์นะครับ ก็กด enhance รูปนี้อาจจะช้านิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ขอคุยแนะนำ อะไรใหม่ๆ ซึ่งอยู่ใน Lightroom ที่อัปเดตตัวนี้นะครับ ก็คือ ตอนนี้ ก็อย่างที่บอกครับเบสเนี่ยอะไรที่เรามีการปรับเห็นไหมมันก็จะมีไฮไลท์ขึ้นเป็นลูกตา แล้วปกติเราใช้ปิดเปิดสวิตช์เอาปิดแล้วก็ดู before การแต่งนะครับ แล้วก็ต้องกดอีกทีว่าเปิด แต่ตอนนี้มันกลายเป็นว่า กดค้างเนี่ยครับ กดค้างปิดแล้วก็ปล่อยก็เปิด เหมือนกับว่าเนี่ยครับดูเอฟเฟกต์เอา เห็นไหม เนี่ยครับ ใช้กดดูเอฟเฟกต์เอาเนี่ยครับเนี่ยกดดูเอฟเฟกต์เอา เนี่ยครับ อันนี้แสดงว่ามีการ denoise ไปแล้วนิดนึงหรือเปล่าเนี่ยผมลดน้อยไปแล้วทีหนึ่งนะจริงๆแล้วเนี่ย ผมลองเอาออกสิเอาออกให้หมดเลย เป็นยังไงเนี่ยจริงๆมันขนาดนี้เลยครับแสดงว่าผมไปลดน้อยมาแล้วรอบหนึ่งเนาะ แต่ไอ้ตรงที่ทำด้วย denoise เนี่ยมันคือทำกับไอ้ตรงนี้เลยเนี่ย เนี่ยครับทำกับไอ้ดูไม่จืดเนี่ยเนาะ เดี๋ยวลองดูซิว่าเป็นยังไง ก็ อากาศร้อนนะครับ ผมเนี่ย ทำอะไรก็ไม่ถนัด ต้องอยู่บ้านเฉยๆเสร็จละเสร็จแล้วนะครับเนี่ยเสร็จละขึ้นมาแล้วครับเปลี่ยนชื่อละเห็นไหม คลิป นี่คือเราไม่ได้ลดน้อยเองเลยนะครับใช้ Denoise ของมัน เห็นไหมครับคลิปเลย ไฟล์อาจจะเป็นวุ้นนิดนึงนะครับเพราะว่าเฮ้ย แสนหนึ่งอะ ไอ เอส โอ อ่ะ ได้แค่นี้ก็เก่งแล้วเนาะ อ่ะผมลอง มาเทียบกับเปิดขึ้นมานะครับเทียบกับไฟล์ต้นฉบับ กด compare ตัว C บนคีย์บอร์ดเนาะ ปุ๊บเนี่ย เนี่ย x y เนี่ยครับลองซูมดูครับ ปุ๊บเนี่ย ดูสิดูสิ จากไฟล์เนี้ย อันนี้คือก่อนลดไม่ได้ลดน้อยไม่ได้อะไรเลยเนาะ กลายเป็นแบบเนี้ย เฮ้ยมันน่าประทับใจมาก แล้วความคมชัดไอ้ตรงที่มันอยู่ในโฟกัสนะครับ เนี่ยอยู่ในโฟกัสเนี่ยตอนนี้มัน มันคือดูเชื่อที่อยู่ในโฟกัสนี่มันชัดเลยเนาะ นะครับอะไรที่เอาโฟกัสก็เอาฝาเอาไปนะครับแต่ที่อยู่ในโฟกัสนี่คือชัดแจ๋ว คือมันใส่ เอ ไอ มันใส่ sharp ให้ด้วยนะครับเนี่ย เนี่ยดูสิ โอ้น่าประทับใจนะครับ นี่ขนาดไฟล์ ไอ เอส โอ เป็นแสนนะครับ เห็นไหมครับแล้วเราจะทำอะไรต่อก็ทำนะครับจะไปเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ก็ว่าไป น่าประทับใจมากนะครับผมชอบมากเลยมันมันเจ๋งนะครับเอาพูดตรงๆแล้วมันเจ๋ง นะครับ เนี่ย ดูสิ โอ้ยใช้ดานได้แล้วอ่ะ จะไปเก็บฝุ่นจะอะไรก็ก็ทำนะครับ แบบนี้ทำได้นะครับ เนี่ยไฟล์ไฟล์เนี่ยทำได้หมดนะครับ แบบนี้นี่กดเร็วๆแล้วแล้วกันเนาะกด Denoise ผมอันนี้ใช้สักห้าสิบมาตรฐานลองดูก่อนให้มันทำให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยตอนนี้มันอาจจะแห้งๆหน่อยนึง ผมลองเปลี่ยนเป็นห้าสิบนะครับ โอเค กดคลิป นะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันคมหรือมันนุ่มไปหรือมันอะไรไปก็ ค่อยไป ลดเอานะครับ ลองดูซิลายผ้าเป็นยังไง อย่างเงี้ย ถ้าเกิดมันนุ่มไปก็มันเริ่มนั่นละ ผมลอง enhance เลย ครับ เราก็จะบอกแบบปุ๊บรูปนี้ไม่น่าจะนานนะครับ ก็ ไอ เอส โอ แค่ หมื่นหกพัน แต่ก็เยอะแล้วเนาะ ไอ เอส โอ หมื่นหกพัน สำหรับกล้องรุ่นเก่านะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้ไม่ต้องคุยอะไรมาก เพราะว่าน่าจะไฟล์ไม่ได้ใหญ่นะครับ ไฟล์อันนี้มันแค่ เท่าไหร่ ประมาณ ไม่ถึงประมาณ ยี่สิบสี่ ล้านนะครับ เมื่อกี้มัน สี่สิบสอง ล้านได้มั้งไฟล์ Sony เอ เจ็ด อาร์ ทรี เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะ denoise ได้เร็วขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ปึ๊บ มาเรียบร้อยนะครับปึ๊บ เทียบกัน compare กดตัว C บนคีย์บอร์ดปึ๊บ นี่ครับ ดูสิ ดูสิ คือคือคือมันทำออกมาแล้วได้แล้วอ่ะนะ ดีพอสมควรนะครับ ดูตรงเนี้ยสำหรับไฟล์กล้องรุ่นเก่านะครับ เดี๋ยวดูซิตอนนี้มันกล้องอะไรนะครับ ขอไปดูตัว อันนี้ใช้เป็นกล้องอะไรเนี่ย Canon ห้า ดี Mark ทรี นะครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วแหละสำหรับ ไฟล์แบบนี้นะครับ เนี่ย เจ๋งมาก อะไรที่มันอยู่ในโฟกัสมันก็โอเค เพียงตรงนี้อาจจะแบบดูมันหลอกๆไปนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันใช้ เอ ไอ ก็อยู่ตรงนี้อยู่ที่เราการปรับแต่งเอาละ โอเค ประทับใจครับ เอาพูดตรงๆเลยนะครับ หวังว่าคงจะลองใช้กันสนุก นะครับ แล้วทำลองหาไฟล์เก่าๆอ่ะ ไฟล์เก่าๆ ซึ่งเราถ่าย ไอ เอส โอ สูงๆนะครับ กล้องเก่าๆ เรื่องสักสิบปีก่อนอย่างเงี้ย แล้วเอามาทำเนาะ ผมว่านะ จะได้รูปดีๆ กลับมาใช้อีกเยอะเลย จากรูปที่ใช้ไม่ได้อะเนาะ โอเค หวังว่าคงจะ แฮปปี้กันนะครับ แล้วถ้ามีอะไรก็สอบถามมานะครับ อยากให้ทำเรื่องอะไรบอกได้ สำหรับวันนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ